ดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา unboxing Dimoo ในเวอร์ชัน No One Gonna Sleep Tonight นะคะ from Pop Mart นะคะ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือแกะกล่องน้องออกมาก่อนเลยนะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือตื่นเต้นมากนะคะ ตื่นเต้นและดีใจมากนะคะ แล้วน้องคือน่ารัก ว้าวทุกคน ทีนี้เราเราต้องมันต้องฉีกข้างๆออกนะคะ เดี๋ยวเรา เราขอพับนะคะ เพราะเรายังไม่อยากฉีกนะคะ แกะกัน อ่ะ เรามาเริ่มจากอันนี้ อ้าว นี่นะคะ น้องก็จะนำแบบนี้นะคะ มีซีเขียตัวหนึ่งนะ แกะ อ้าวพับ นี่นะคะทุกคน ตัวตัวไหนนะ นี่แหละได้ตัวนี้นะคะ ตัวสีน้ำตาลน้ำตาลนี่นะคะ คือถุงน้องน่ารักมาก และตัวน้อง น่ารักมากทุกคนดู ทุกคนตัวน้องน่ารักมากนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ค่ะ น่าจะวางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำไมมามันคว่ำล่ะ โอเค คือบล็อกมันน่ารักมาก ทุกคนเอาการ์ดออกมาด้วย อ้าว เราวางผิดด้าน ไม่เป็นไร กล่องนี้ต่อ คือน้องน่ารักมากเลยนะคะทุกคน เออ นี่นะคะถุงคือแบบแบวมาก น่ารักมากทุกคนน้อง น้องเป็นจิ้งจอกนะคะ นี่น้องเป็นจิ้งจอกที่แบบ ทุกคนมีเชือกด้วยอ่ะ ก็จะเป็นกระดิ่งที่คอน้อง อันนี้เรายังไม่ทราบว่าต้องใส่ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็ขอวางไว้ก่อนนะคะ นี่เรายังไม่ทราบนะว่าใส่ยังไง อันนี้ก็คือจิ้งจอก แกะไปเรื่อยๆเลย แล้วอาจจะไม่พูดแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะแกะเราลุ้นมาก ขอดึงออกมาก่อน นี่ก็คือเล่นน้องกวางนะคะ ก็จะได้เป็นตัวนี้เลยนะ คือน้องจะมีหน้ากากนะคะ เป็นกวาง แล้วก็ นี่ทุกคน น้องจะเป็นตัวนี้นะคะ แล้วทุกคน ขนน้องจะลื่นๆเหมือนเป็นยางลบนะคะ แล้วก็นี่เลย นี่เลยนะคะทุกคนคือแบบ น้องเนี่ยก็ต้องใส่แบบนี้นะคะ ใส่ไป นี่ น่ารักนะ Sorry โอเค กล่องต่อไป เอากล่องนี้กัน โอเค แล้วก็ขอดึงการ์ดออกมาก่อนนะคะ ทุกคน คือพ็อปน้องจะเป็นน้อง น่าจะเป็นยูนิคอร์นหรือเปล่า น่ารักนะคะ น่ารักมากเลยนะ เรา ชอบมาก อ้าว ค่ะ ขออนุญาตแกะแบบนั่นนะคะ เพราะว่ามันขาดนะคะ โอเค นั้นเราก็ มาทุกคนได้น้องผีนะคะ รักมาก ตอนนี้ลุ้นอะไรไม่ได้ลุ้นเนาะ ลุ้น special ค่ะ น้องจะแบบ น้องขาดอีกแล้ว มาทุกคนเราได้น้องหุ่นไลกา พ็อปออกมา นี่ทุกคน พ็อปค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าน้องเป็นหุ่นไลกา น้องก็จะแบบ อ่ะ โล่งๆเลย ต้องมาใส่เอง อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยประกอบนะคะ ใส่เอาอันนี้ออกมาก่อน หุ่นไลกาค่ะน้อง จะเป็น ขออนุญาตดูกัน ออกมาสิ โอเค เอ่อ อันนี้อยู่ด้านนี้ แล้วก็อันนี้อยู่ด้านนี้ นี่นะคะ น่ารักกันไหมทุกคน นี่ก็คือจะเป็นตัวเหมือนกระรอกกำลังต่อขา โอเค ดีๆ อ้าว เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบนะคะ ช่างมัน ขอขยับ นี่นะคะทุกคน น้องจะค่อนข้างเหมือนตัวนี้ แต่ว่านี้จะมีเป็นตัวนี้นะคะ ไหล โอเค เดี๋ยวไม่เยอะแล้วนะคะ แกะกันต่อ ขออภัยถ้ากล่องมันแบบยับยุยี่ นะคะ แล้วก็ได้น้องตัวนี้นะคะมา แล้วนะคะ แล้วเราก็มาลองแกะ กันเลยนะคะ คือมันน่ารักมาก น้องจะเป็นคล้ายๆแบบมัมมี่ แกะกล่องในสุดค่ะ แกะได้แบบ นี่ทุกคน น้องจะเหมือนตัวนี้มากเลย นี่ น่ารักมากนะคะทุกคนชอบตัวนี้ เดี๋ยวสามกล่องสุดท้ายนะคะ ลุ้นมาก ตอนนี้อะเรายังไม่ได้ตัวไหนอะ ฮะ อ๋อ ตัวจับผีแล้วก็ตัวสแกบอก ก็ตัวนี้ Shadow อันนี้คือต้องได้นะ เราอยากได้มาก โอเค พอปรู้เลยว่าเราได้ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้นะคะได้ตัวนี้ อันนี้ในเซตนี้มีสิบสองตัวนะคะ เอ่อ นี่เลย ตัวนี้ เมื่อกี้การ์ดอยู่นี่ ไว้ตรงนี้ ทุกคนก็คือน้องต้องประกอบเป็นถุงมือแบบนี้นะคะ คือทุกตัวเหมือนประกอบกันยากมากนะคะ ถึงประกอบยากแต่น้องก็คือแพ้ความน่ารักน้องมากนะ อืม น้องจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้มันอยู่ตรงไหน เอ่อ ช่างมันก่อนนะคะ อันนี้มันแบบรออยู่ เราขอวางไว้ปกติก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดค่ะ ขอกล่องสุดท้าย ต้องได้ตัวนี้นะคะ คือกล่อง ได้ตัวจับผี ไม่ได้ secret ไม่เป็นไร แต่ตัวเนี้ยต้องได้แบบ ขอร้อง โอเค น้องก็น่ารักมากเลยนะ ตาสองสี เหลือกล่องหนึ่งนะคะ โอเค ขอให้ได้ตัวบนปกเนี่ยค่ะ แบบ secret อะไม่ได้ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าต้องได้ตัวบนปก อ่ะ มันตกพื้น ค่ะทุกคนเนาะ น้องก็จะเป็นตัวตัวแบบวิญญาณนะคะ ต้อง อืม สิบสองตัว อีก มีสิบเอ็ดตัวแล้วนะคะ เอานี้ใส่เข้าไป ก็ให้น้องถือ มันต้องข้างหลังใช่ไหม ทุกคนเลยไม่รู้มันต่อยังไงนะ ขอวางๆไปก่อน เดี๋ยวเราเข้ามาจัดนะคะ ต้องได้นะ โอเค <laughs> ไม่ได้ secret นะ แต่ว่าตัวนี้ต้องได้เนาะ แล้วเราก็ได้มาแล้ว ในที่สุด <laughs> ดีใจมาก แย่ ทุกคน ตอนนี้ขยะล้นโต๊ะมาก นี่น้องเบลมาก น่ารักไม่ไหวอะตอนนี้ อะไรไม่รู้แหละ แต่ตัวนี้ต้องได้ น้องก็คือยืนแผนแบบนี้ ดูสิ เราก็ต้องเอาผีนะคะ เป็นผีคล้ายๆเงาดีโมใช่ไหม ตั้งไว้ตรงนี้ อืม นี่ แล้วต้องมีด้วย นี่ตะเกียง อือน้องไม่ น้องตรงผีเนี่ยมันต้องเข้าล็อกดีๆ มาทุกคน Dimoo Set No One Gonna Sleep Tonight นะคะ และในวันนี้เราก็ได้ตัวมาแบบทั้งหมดนี้เลย ตัวไหนที่เราไม่ได้ผูกหรืออะไรเงี้ยหรือถ้าเราไม่รู้จริงๆเราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ นี่คือตัวแบบอย่างตัวเนี้ย หรือหุ่นไล่กาที่เรายังไม่ได้ต่อ เพราะว่ามันน้องแบบขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าสมมติเราตัวไหนยังไม่ได้ต่ออะไรอย่างนี้นะคะ หรือตัวไหนต่อผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ ก็กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย